วันนี้วันดีดิถีวันมงคล และเป็นวันแรกของเดือนกุมภาพันธ์ ขอให้ผู้ศรัทธาตั้งจิตตั้งใจ น้อมถวายกำยานบริวารหนูสองคู่ และดวงประทีป9ดวง วันนี้นะคะเป็นหนูสีทองนะคะ ในเปรียบเทียบของเรื่องของโชคลาภเงินตราเงินทอง หนูสีชมพูนะคะ เป็นหนูแห่งความเกี่ยวกับเรื่องณเมตตาณหน้าทอง หรือว่าเรื่องเสน่ห์ให้ผู้อุปการะคุณทุกๆท่านที่มาคุยในบูธได้รับความปรารถนานะคะ วันนี้นะคะ วันดีเนาะขอให้ผู้ศรัทธาคุณศักดิ์สิทธิ์นั้นตั้งจิตตั้งใจนะคะ พุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิ ประสิทธิประสิทธิผลนะชาเรตินะชาเรตินะโมพุทธายะนะมะพะทะสัพพะมาอาอุ นะเมตตาจะมหาราชาอะเมตตาจะมหาราชาอะสัมภสิเนหาจะสัมภปุติตาสัพพะสุขังวินาโกทันวินาสันติสัพพะโกทันวินาสันติ วันนี้วันดีดิถีวันมงคล ผู้ศรัทธาได้นำเทียนบริวารมาถวายแด่องค์พ่อพระพิฆเนศเพื่อประสิทธิประสิทธิ์ผล ให้พระแม่ธรณี พระแม่คงคา องค์พ่อพระพายเปิดที่เปิดทาง เจ้าที่เจ้าทางรุกขเทวดาทั้งหลาย เปิดทรัพย์เปิดฤกษ์ในการค้าขายพูดเจรจา และประสบความสำเร็จในจังหวัดขอนแก่น และสถานที่โลตัสต่างๆ และสถานที่ขายบูธต่างๆ ขอให้ผู้ศรัทธาตั้งจิตตั้งใจน้อมถวายนะคะ